สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันอย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเราก็ไปอัปเดตข่าวพร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ซาดิโอมาเน่ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเพราะล่าสุดแกเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนที่อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดแล้วก็ทรมานเลยนะครับ ก็สำหรับซาดิโอมาเน่นะครับในปัจจุบันนี้ก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เล่นกับสโมสร อัลนาเซอร์นะครับก็ไปเล่นกับนักเตะเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็หวังว่าทางที่เลือกของซาดิโอมาเน่เนี่ยจะสดใสมากกว่าที่แกอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็แล้วกันนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยหลังจากที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรอัลนาเซอร์แกก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนที่อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยแกค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตยากลำบากมากๆเลยนะครับโดยแกนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่า ตอนที่ผมย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันมีหลายต่อหลายเรื่องเกิดขึ้นกับผมและมันทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดและผมอยู่ที่นั่นด้วยความทุกข์ทรมาน แต่ผมก็ค่อนข้างที่จะเสียใจนะที่ผมจบกับสโมสรบาเยิร์นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วผมจะต้องย้ายออกมาจากที่นั่น ตอนที่ผมย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยผมหวังลึกๆว่าผมจะจบกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกได้ดีกว่านี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แตกต่างออกไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมีความสามารถที่จะช่วยสโมสรบาเยิร์นมิวนิกได้แต่ผู้คนที่นั่นก็ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากผม ในหลังจากนี้ผมก็คงจะต้องเดินทางตามเส้นทางใหม่ของผมและผมหวังว่าผมจะเป็นส่วนสำคัญสำหรับสโมสรแห่งใหม่นี้ ในฤดูกาลนี้ผมต้องการที่จะพิสูจน์ให้ทุกๆคนเห็นว่าผมยังเป็นนักฟุตบอลที่ดี และสุดท้ายผมก็คงจะต้องขออวยพรให้แฟนบอลของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกและสโมสรเก่าของผมจงประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีสำหรับพวกเขาก็แล้วกัน ซาดิโอมาเน่แกก็ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของโรมิโอลาเวียต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดนักข่าวคนดังอย่างฟราบิซิโอโรมาโนก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาด้วยนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าโรมิโอลาเวียนะครับต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยด้อมๆมองๆมายาวนานเลยนะครับเห็นบอกว่าในตอนนี้เนี่ยก็มีการยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยค่าตัวมันต่ำเกินไปนะทำให้เซาท์แฮมป์ตันปฏิเสธมาก่อนนะครับ เพียงแต่ล่าสุดนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามันมีสื่ออย่างคลัตออฟไซด์ได้เชิญนักข่าวคนดังฟราบิซิโอโรมาโนเข้ามาพูดคุยกันในรายการนะครับและเขาก็สอบถามถึงตลาดซื้อขายนักเตะเกี่ยวกับไอ้เจ้าโรมิโอลาเวียคนนี้นะครับว่าในตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง ทางโรมาโนเขาก็ตอบประมาณว่า ก่อนที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับประเด็นของโรมิโอลาเวียให้กับทุกๆคนฟังผมต้องเกริ่นถึงเรื่องราวของโซฟิยานอัมราบัตแข้งของสโมสรฟิออเรนติน่าก่อนนะในตอนนี้เขาถือเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแต่ในตอนนี้ปีศาจแดงจำเป็นจะต้องปล่อยเฟร็ดออกไปให้ได้เสียก่อนพวกเขาพยายามอย่างมากในตอนนี้และหวังว่าเฟร็ดจะออกจากทีมภายในสัปดาห์นี้นั่นแหละ เพียงแต่สิ่งที่ผมรู้มามากกว่านั้นก็คือในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีความกังวลว่าไม่สามารถที่จะปิดดีลของเจ้าโซฟิยานอัมราบัตได้พวกเขาเลยมีการใส่ชื่อนักเตะเข้ามาอีกหนึ่งชื่อที่อาจจะเป็นเป้าหมายรองนั่นก็คือ โรมิโอลาเวียแข้งที่เป็นเป้าหมายของสโมสรลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามในตอนนี้ปีศาจแดงยังคงตั้งเป้าให้โซฟิยานอัมราบัตเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาแต่ถ้าหากมันมีปัญหาเกิดขึ้นเผื่อฟิออเรนติน่าไม่ยอมปล่อยอัมราบัตให้กับพวกเขาพวกเขาก็จะพยายามเดินดีลของโรมิโอลาเวียคนนี้ต่อในทันที ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับนักข่าวเจ้าเดิมอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่คนนี้นี่แหละก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาเปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับว่าในสักประมาณ 1-2 อาทิตย์หลังจากนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจะทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการรอบที่ 2 เพื่อที่จะสู่ขอเขาอีก 1 ครั้งนะครับ เห็นบอกว่าจำนวนเงินเนี่ยมันอาจจะใกล้กับจำนวนเงินที่ทางเซาท์แฮมป์ตันต้องการนะนั่นก็คือประมาณสัก50 ล้านปอนด์นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่นักเตะที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างเจเรมี่โคคูกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดมีการเปิดเผยจากโรมาโน่อีกแล้วนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสนใจที่จะเอาเขาเข้ามาแทนที่ของริยาสมาเรสนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าเจเรมี่โคคูนะครับย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สักประมาณซีซั่นก่อนถึง2ซีซั่นนะครับเขาเนี่ยเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลอยู่พักหนึ่งนะอ้อลืมบอกไปเจเรมี่โคคูเนี่ยเล่นอยู่กับสโมสรลิวนะครับเพียงแต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็ได้เจ้าดาวินนูเนสกับโคดี้กักโปเข้ามานะครับ ทำให้ในตอนนี้นะครับเจเรมี่โคคูเนี่ยก็ยังคงอยู่กับสโมสรลิวอยู่เหมือนเดิมนะยังไม่ได้ย้ายไปไหน ซึ่งล่าสุดนะครับนักข่าวคนดังเจ้าเดิมที่ผมเนี่ยชอบเอาข่าวมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนนั่นเองก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังมีความสนใจไอ้เจ้าแข้งคนนี้อยู่นะครับหลังจากที่เพิ่งจะเสียริยาสมาเลสออกจากทีมนะครับ เพียงแต่ในดีลของเจ้าโคคูนี้นะครับเขาไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของสโมสรแมนซิตี้แต่อย่างใดนะเพราะในตอนนี้ซิตี้เนี่ยมีเป้าหมายอีกหนึ่งคนที่ชื่อว่า มิคาเอล โอลิเซ่นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแกถูกหรือเปล่านะครับเห็นบอกว่าโอลิเซ่เนี่ยเป็นเป้าหมายทั้งเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะส่วนที่เจ้าโคคูเนี่ยเป็นเป้าหมายรองเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของทางเจอร์เกนคล็อปที่มีความรู้สึกเกี่ยวกับการจากไปของฟาบินโญกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดระหว่างที่เจอร์เกนคล็อปอัปเดตก่อนเกมที่ทางลิเวอร์พูลจะอุ่นเครื่องพบกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเจอร์เกนคล็อปก็มีการกล่าวอำลาฟาบินโญเอาไว้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับฟาบินโญนักเตะในตำแหน่งกองกลางวัย 29 ปีเนี่ยก็ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรอัลเอลติฮัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งลิเวอร์พูลก็ได้ค่าตัวของฟาบินโญอยู่ในระดับประมาณสัก 40 ล้านปอนด์เลยนะเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าพอสมควรนะครับพอย้อนกลับไปก็เคยซื้อเขามาในราคาเพียงแค่ 38 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะครับระหว่างที่ผมกำลังแปลข่าวนี้อยู่เนี่ยมันก็ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอัปเดตก่อนเกมที่ทางลิเวอร์พูลจะพบกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็จะเตะกันในคืนพรุ่งนี้นะครับประมาณสัก6 โมงเย็นนะ 6 โมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากเชียร์กันด้วยล่ะ ซึ่งระหว่างที่ทางเจอร์เกนคล็อปแถลงข่าวนะครับก็มีนักข่าวท่านหนึ่งยกมือถามคำถามเจอร์เกนคล็อปประมาณว่าคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการจากไปของฟาบินโญที่เขาเนี่ยเพิ่งจะย้ายออกไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางเจอร์เกนคล็อปแกก็ตอบประมาณว่าสิ่งแรกที่พวกเราทุกคนอยากจะบอกเขาก็คือเราขอให้เขาเนี่ยโชคดีกับเส้นทางเลือกของเขาที่เป็นเส้นทางที่เขาต้องการฟาบินโญเป็นหนึ่งในแข้งที่สำคัญที่สุดของทีมในตำแหน่งกองกลางเขาเป็นนักเตะหนึ่งคนที่มีความสารพัดประโยชน์สูงมากๆเขาไม่เคยมีปัญหาในทุกๆครั้งที่ผมจะส่งเขาลงไปในตำแหน่งไหนถึงแม้จะมีคนบ่นว่าเขาเป็นนักเตะที่เชื่องช้าแต่ในสายตาของผมเขาเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งมากๆเขาเป็นคนที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยปวดหัวในทุกๆครั้งที่จะต้องเจอหน้ากับเขา เขาทำงานร่วมกับเซนเตอร์ฮาฟและทำงานร่วมกับฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งได้ดีมากๆรวมถึงกองหน้าของเราทุกๆคนด้วย ผมเนี่ยรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่เห็นฟาบินโญนั้นลงอยู่ในสนามในตอนนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องทำได้เพียงแค่คิดถึงเขาแต่มันก็เหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการก้าวหน้าและมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คุณจำเป็นจะต้องปรับตัว คุณไม่สามารถที่จะยึดติดกับอะไรในแบบนั้นได้ เขาก็ไม่ได้เป็นนักเตะคนแรกที่ย้ายออกจากสโมสรแห่งนี้ไปนะตลอด 8 ปีมีนักเตะหลายคนย้ายออกไปลูคัสเลวามาร์ตินสเกอร์เทลทุกคนเขาก็เป็นนักเตะที่ดีสำหรับสโมสรลิเวอร์พูล และแน่นอนการจากไปของนักเตะคนไหนก็แล้วแต่ผมก็คงจะต้องทำงานของผมนั่นก็คือการหานักเตะใหม่เข้ามาเสียบแทนเจอร์เกนคล็อปแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเจอร์เกนคล็อปอีกสักหนึ่งเรื่องกันละกันนะครับเพราะระหว่างที่แกกำลังให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเนี่ยแกก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าต้องการที่จะเสริมแข้งในตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 นะครับ ก็คงไม่ต้องอารัมภบทกันมากนะครับระหว่างที่ผมกำลังแปลข่าวอยู่เนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ทางเจอร์เก้นคล็อปตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่จะพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งผมก็เอาเฉพาะข่าวที่มันเป็นเรียลไทม์มาฝากทุกๆคนฟังกันนะครับแล้วพอดิบพอดีเนี่ยฟังอยู่มันก็มีบทสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเกี่ยวกับการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางด้วยนะครับ โดยมันมีสื่อเจ้าหนึ่งนะครับน่าจะเป็นลิเวอร์พูลแอคโคนะได้ยกมือถามเจอร์เก้นคล็อปนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยตลาดนักเตะมันก็ใกล้ที่จะถึงปลายทางแล้วนะครับคุณพอจะบอกเราหน่อยได้ไหมว่าหลังจากนี้คุณจะเสริมทัพอีกหรือเปล่าเพราะในช่วงนี้เนี่ยคุณก็เพิ่งจะเสียนักเตะในตำแหน่งกองกลางออกไปอีก2คนแล้วนี่ ทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับแกก็ตอบประมาณว่า ผมคิดว่าผมคงจะไม่มีความลับอะไรที่จะต้องปิดพวกคุณแล้วนะใช่ผมต้องการที่จะมองหา ผู้เล่นคนใหม่ที่จะมาร่วมงานกับเราจริงๆเนี่ยผมก็มีเคอร์ติสโจนอยู่แล้วนะที่จะเล่นได้ในตำแหน่งนั้นเพียงแต่ในตอนนี้ผมก็คงต้องการขุมกำลังที่มันเชิงลึกมากกว่านี้นั่นแหละที่จะให้ทีมเนี่ยกลับมามีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ได้อย่างเต็มตัวในซีซั่นหน้าหลักๆก็คือผมอยากจะได้แข้งที่จะเข้ามาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 ซึ่งแข้งรายนี้ก็จะต้องได้รับการพิสูจน์มาในก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะทำหน้าที่นี้ได้เป็นอย่างดีซึ่งผมพูดมาถึงตรงนี้หลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าผมต้องการที่จะดึงใครเข้ามาในส่วนนี้เนี่ยผมจะยังขอเก็บเป็นความลับก่อนกันแล้วกันนะ ทางเจอร์เก้นคล็อปแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการยืนยันจากปากทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับยังไงก็ลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเจอร์เก้นคล็อปแกจะพยายามไปดึงตัวใครเข้ามาเสริมทีมนะครับซึ่งถ้าหากจะถามผมเนี่ยในตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีแคนดิเดตอยู่2คนนะครับคนแรกก็คือไอ้เจ้าโรมิโอลาเวียแข้งจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่งเห็นบอกว่าในเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีการยื่นข้อเสนออีกหนึ่งครั้งของทางสโมสรลิเวอร์พูลนะครับยังไงก็ลุ้นกันละกันนะครับว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลจะได้ไอ้เจ้าโรมิโอลาเวียคนนี้เข้ามาสู่ทีมหรือเปล่านะครับ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะลาจากกันไปขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันแล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวลากันเลยก็แล้วกันนะครับขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ